ถ่ายรูป
ถ่ายรูปนก มันไม่ยอมหนีไปไหนบินก็ไม่บิน
เอาลง TikTok นะ
เออมาว่าพูดถึงเรื่องนกตัวเมื่อวานอีกครั้งหนึ่ง จะปล่อยไป ก็กลัวมันจะตายเลี้ยงไว้ก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้มันกิน
อืมนั่นน่ะ
กุ้งธนบะเอ้ยปูธนบะ
<laughs> มันไม่ยอมกินอะไรบินก็ไม่ยอมบิน
จิกลูกตานะ
ท่านจะผัดเผ็ด หรือทำลาบก็กลัวบาปกรรมใครก็ได้ช่วยบอกทีว่าจะทำยังไง ช่วยบอกผมที
น่าจะขังนานแล้ว
เออบินก็บินไม่เป็น <laughs> ไม่ยอมบินวิ่งอย่างเดียวเดี๋ยวรถเหยียบตายห่า
อืม มันต้องแกงคอยว่า
มันหลงเข้ามาทำให้ผมซวยไปด้วยนะเนี่ยไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน
คอยบอกว่าเอาไปแกงไปแกง
แกงก็กลัวจะบาปตาย
เออได้บุญแล้วล่ะ
เออ เออ
เลี้ยงไว้ก็ไม่ยอมกินอะไร
กินนะเนี่ยมันกินจนจะเบิดแล้วนะ
ถ้าเราเอามันไปต้มกินเราจะได้บุญเพราะว่า
อืม
มันเจ็บอยู่
มันเจ็บอยู่
นะ โอ้ถ้าต้มกินนี่ได้บุญแน่นอน
อืม
เออ
นกคุ้มครอง
ความคิดเข้าท่า
ใช่เหรอ
เออผมกลัวจะเป็นนกคุ้มครอง
บ่ต้องกลัวหรอกมันเป็นสัตว์สงวน
ก็ไม่ตีนมันใหญ่อย่างยาวเลย
อืมมัน
มันน่าจะเป็นนกที่เขาเลี้ยง
ยิ่งพี่เอามันไว้ในที่แค่นี้แล้วพี่ดูตีนมันพอไหมนะ
อืม
ไม่บาปกรรมมาใหญ่แล้วผมถามจริง
นั่นเห็นไหมมันมันขามันไม่ดีก็บอกว่า
<laughs> มันขามันจะหักข้างหนึ่ง
ปล่อยมันเถอะ
ปล่อยมันก็โดนมันก็ตายอ่ะ
นี่มันพี่รู้ได้ไง
ปล่อยให้กูกลัวหมาไล่กัด
หมากัดหมา
อ่ามันก็กินน้ำอยู่
ไม่เอามันไว้อยู่ไอ้หลังกระบะนั้นมันบินได้ปะล่ะ
มันมันจะกินผล
นกที่ไหนมันบินนกมันบินมันไม่บินมัน
มันกระโดด
ไม่บินปล่อยก็วิ่งไปเลย
วิ่ง เออ
<laughs> บินไม่เป็นน่ะ
เออ
อ่าแล้วมันเป็นจะเป็นนกอะไรได้ไง
<laughs> ไม่ ไม่รู้มันไม่รู้มันกินหาอะไรกินแต่น้ำ
มันไม่ได้นกบินนะเนี่ย
ดูปากมันเหมือนเหมือนปากมันกินผลไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่ดูขามันดิขามันอ่อน
มันมันยาวแบบเนี้ย
เออ ขามันทำมาเหมือนกับทำมาสำหรับเดินในน้ำหรืออะไรทำนองนั้น
ใช่ตีนมันเหมือนพวกนกไอเนี่ยพวก